สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัส จะชวนทุกคนมากินอาหารกลางวันกับแม่โทมัส อาหารบุฟเฟ่อะ ที่โรงแรมเขาจัดให้นะทุกคนนะ ใครอยากกินต้องบริการตัวเองนะทุกคน เหมือนแขกที่มาเที่ยวอย่างเงี้ยในโรงแรมอะเต็มนะทุกคนเยอะเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูบรรยากาศ อันนี้แม่โทมัสนั่งรอพ่อโทมัสก่อนนะทุกคนนั่งรอป๋า ถ้าเราไม่นั่งรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไม่มีโต๊ะนั่งอย่างเงี้ยทุกคน แม่โทมัสถ่ายให้ดูว่าทางบรรยากาศทางร้านอาหาร อาหารเขาก็เยอะนะทุกคนนะ ตักเองใครอยากกินอะไรเราก็ตักเองบริการตัวเองเนี่ย คน อาหารเขา น่ากินมากเลย ขนมหวาน เราจะกินอะไรเรากินได้หมดทุกคน เนี่ย น่ากินไหมทุกคน เยอะแยะเลยอะทุกคน อันนี้คล้ายๆกับขนมหม้อแกงนะทุกคนนะ แม่ทุกของของว่างนะทุกคน เนี่ยเขาเรียกอาหาร ที่โรงแรมมันเป็นอาหาร inklusive ค่ะทุกคน เราอยากจะกินอะไรเราก็กินได้หมดเนี่ย เดี๋ยวแม่โทมัสจะชิม อันนี้เป็นของว่างนะทุกคน แถบทางด้านของว่าง คนที่กินรอบนอก แม่โทมัสให้ดูค่ะ เยอะแยะเลย กินไม่ไหว <laughs> สุฟีน นะ ให้ดู ทางนี้ก็ขนมปังทุกคน อาหารทุกคน อาหารตุรกีทุกคน ให้ดู เยอะมากอะทุกคน เยอะมาก อันนี้ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะว่าแม่โทมัส อันนี้ให้ดู ให้ให้ดูอาหารตุรกีทุกคน เยอะจริงๆ ไปถึงนู่นทุกคน เราก็จะตักนะฮะทุกคนนะ เยอะอะทุกคน เราจะมีปัญญากินไหมอะ คือ inklusive ทุกคนกินเท่าไหร่ก็ได้ ที่เขาตั้งไว้อะทุกคน ที่โรงแรมเขาทำไว้อะ สลัด แบบนี้ผักเผือกเยอะ เพราะที่เขามากินนี้ที่โรงแรมเขาให้กินฟรีทุกคน อะไร inklusive เช้ากลางวันเย็น อาหารไม่จ่ายทุกคน มันบวกโรงแรมหมดแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวแม่โทมัสตักอาหารเนี่ยทุกคนแล้วมากินกันกับแม่โทมัส อาหารนะทุกคน อาหารมื้อกลางวันแม่โทมัส ป๋า ได้หน่อยนึงไปตักเองนะทุกคน ตอนตักแม่โทมัสไม่ได้ถ่าย อาหารเยอะมากทุกคน แต่ว่ามันจะเข้ากับกระเพาะแม่โทมัสไหมอย่างเงี้ย อันนี้อาหารคนตุรกีนะทุกคน อาหารอาหรับนะทุกคน อาหารแขกตุรกีนี่เขาเป็นแขกนะทุกคน แขกขาว แขกขาวแขกดำ เดี๋ยวแม่โทมัสกิน กินกับป๋า นะทุกคนมากินอาหารกับแม่โทมัสมื้อกลางวัน ของหวาน มันจะเป็นแบบว่า พุดดิ้งอ่ะ เป็นวุ้นอ่ะวุ้นกะทิวุ้นพวกมะม่วงอะไรพวกเนี้ยทุกคน หรือว่าแตงแคนตาลูปแม่โทมัสไม่รู้ และนี่ก็ของหวานนะทุกคนนะของของคนตุรกี คล้ายๆกับขนมหวานบ้านเราเลยสิวแม่โทมัสขึ้นนะทุกคนแพ้อากาศ แพ้น้ำ และนี่ก็อาหารทุกคน น่ากินไหมคะทุกคน มากินกับแม่โทมัส อาหารแขกนะทุกคนอาหารตุรกี แม่โทมัสชิมให้ดูว่าอร่อยไหม อืมข้าว ข้าวหุงใส่เนยทุกคน อันนี้คือเขาจะทำทำอาหารตั้งๆไว้เหมือนบุฟเฟ่ทุกคน เช้ากลางวันเย็น กินฟรีดื่มฟรีนะทุกคนในโรงแรม จนถึงอ่ะ จนถึง ห้าทุ่ม คือ มื้อเช้าเขาก็จะเสิร์ฟตั้งแต่แปดโมงเช้าไปถึง ไปถึงสี่โมงเช้าแล้วก็ปิดครัวนะทุกคนแล้วก็ทำอาหารกลางวันจะเสิร์ฟ เที่ยง เที่ยงไปหาบ่ายสองแล้วปิด ปิด แล้วก็จะเปิดอีกทีนึงก็ห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยให้เราไปตักกินอาหารอย่างเงี้ยทุกคนที่เขาทำไว้เนี่ย คือ inclusive คืออาหารเช้ากลางวันเย็น inclusive บุฟเฟ่ทุกคน เนี่ย เพราะมันอ่าแขกเขาเยอะเขาไม่สามารถเสิร์ฟได้ทุกคนก็ต้องทำอย่างเงี้ย กินอยู่ในโรงแรมเลย โอเคนะคะแม่โทมัส ขอตัวกินหน่อยทุกคนคลิปจะยาวไปแล้วเกรงใจนะทุกคนเขามาเที่ยวกันเขามาพักสมอง แม่โทมัสก็ทำวิดีโอบางคนเขาก็จะรู้นะทุกคนแต่เขาก็ไม่ว่าแม่โทมัส คลิปนี้แม่โทมัส พามาเที่ยวตุรกีค่ะทุกคนแล้วก็มากินอาหารกลางวันกับแม่โทมัส เดี๋ยวแม่โทมัส มีหลายที่ให้ไปเดินนะทุกคนไปเดินวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเก็บภาพชายทะเลแล้วก็ไปเล่นน้ำ ไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยสวยๆ แม่โทมัสเก็บให้ดูโอเคนะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen. Ciao.